ไผอยากได้โฆษณาสตรีม ให้ลงคลิปยาวหลายๆ หาคอนเทนต์ดีๆ พี่น้อง โฆษณาเรียว โฆษณาเรียวแล้วแต่เฟซบุ๊กเขาสิให้ บ่มีกฎมีเกณฑ์ ให้มาเน้น ให้เน้นโฆษณาสตรีม เพราะมันมีกฎมีเกณฑ์ คันเฮาถึงเกณฑ์แล้วเฮาก็ผ่าน ให้มุ่งมั่นสตรีมดีกว่า เพราะว่า แต่ว่าบ่แม่นเรียว เรียวก็บ่ต้องถิ่มเด้ ให้ลงคลิปคือกัน แต่ว่าให้ใส่ใจสตรีมมากกว่า สิได้โฆษณาสตรีม เพราะว่าโฆษณาสตรีม คันมันถึงกฎถึงเกณฑ์แล้ว เฮาก็ได้โฆษณาเลย ให้ลงคลิปยาวหลายๆ ถ้าบ่ไลฟ์สด ได้แน่นอน แต่ว่ามันหั้นต้องใช้เวลาโดนแค่นั้นแหละ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาชมคลิป